สีขาวครับ เดินเบี้ยคู่ริม สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเม็ดขึ้นมา สีแดงทิ่มเบี้ยครับ สีขาวเข้าโจมตีกิน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวกินเข้าตัวกลาง สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยแลกเม็ด สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวใช้โคน สีแดงใช้ม้า จากนั้นสีขาวใช้เบี้ย ฝั่งสีแดงจึงขยับโคน สีแดงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงขึ้นม้าจับโคน สีขาวใช้เรือผูกโคน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงครับ บุกหนักครับ เอาเรือกด สีขาวขยับหลบ สีแดงเอาเรือกดม้า สีขาวกลับขุนกลับมา สีแดงครับ ใช้ม้าตีรุกครับผม ฝั่งสีขาวใช้โคนกินไม่ได้ จึงเดินขุนหลบ จากนั้นครับ สีขาวได้กินม้านะครับผม สีแดงครับกินม้าคืนครับผม ไม่ใช่เป็นตาที่สีแดงพลาดนะครับผม สีขาวนะครับจึงทำการขยับขุนหลบ สีแดงครับเอาเรือบุกขึ้นมา สีขาวเดินโคนไล่เรือ เรือแดงครับขยับหลบ สีขาวเดินโคนไล่เรืออีกลำ สีแดงครับขยับเรือ สีขาวครับมีช่องทางเอาม้าไปจับเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยกินทำเบี้ยคู่ริม สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงกินไล่ม้า สีขาวเดินม้าจับเบี้ย สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงครับน่าจะเดินพลาดครับตานี้เดินเรือเข้ามา สีขาวครับกินเรือฟรี สีแดงจึงขยับเรือจับเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงกินเบี้ยผูกโคน สีขาวกินครับ สีแดงใช้ขุน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวจับโคน สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวจึงตัดเรือทิ้ง สีแดงครับหงายเบี้ยยืนเกาะกลุ่ม สีขาวก็หงายเบี้ยครับ สีขาวลุก สีแดงเข้าชิดม้า สีขาวลุก สีแดงกินม้า สีขาวจึงได้กินโคน สีขาวใช้เรือลุก สีแดงลุกนะครับ สีขาวต้องผูกเรือนะครับจึงไม่กิน สีขาวลุก สีแดงขยับ สีขาวบีบพื้นที่ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือลุกคาดเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวกินเบี้ยหงาย นับ 1 2 3 4 5 6 และสีขาวปิดเกม รุก จน